พี่เอเมื่อวานนะคะคือเราต้องทางออกแกนไน์บอกว่าให้พี่เอต่อคิวสัมภาษณ์อย่งี้ก็คือเราเป็นเหมือนกับว่าผู้ใหญ่ก็สัมภาษณ์คนสุดท้ายก็เลยต่อคิวคนแรกก็เหมือนพี่พีกับพี่แก้มหมคนที่สองก็อ่ะแล้วพี่เป้ยแล้วเราต่อคิวจากพี่เป้ยโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยเราก็ทักทายแขกในงานอย่ีค่ะภาษาดาราน้องใหม่แล้วก็เสร็จปุ๊บพี่เป้ยเอาน้ำตาลไหลวิ่งออกมาอย่างค่ะเราฐานะผู้ใหญ่ในวงการเย่างนค่ะต้องเข้าไปหาลูกไปเรียกว่าพี่เป้ย โดยไม่ถามเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นก็เอากระดาษที่ชู่ซับน้ําตายเดียวค่ะตกใจนหน่ตกใจค่ะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็น้องๆนักข่าวมากระซิบให้ฟังว่าเหมือนถามคาถามอะไรไปแล้วพี่เป้ยแบบว่าเหมือนเหมือนจี๊แล้วก็น้ําตาไหลเดียวค่ะนั่นแหละค่ะพี่เอก็ดูแค่นี้เองโดยไม่รู้เหตุการณ์อะไรมาก ไม่เคยทราบไม่ไม่ทราบอะไรเลยค่ะเหมือนพี่เอต่อแถวเพื่อจะสัมภาษณ์นักข่าวต่อเลยได้ยืนต่อจากพี่เป้ยเลยได้อยู่ติดกันก็เลยได้แบบว่าได้ปลอบใจพี่เป้ยอย่างเดียวค่ะ,ะแล้วพี่เอก็ต้องสัมภาษณ์น้องๆนักข่าวต่อ,อก็เลยบอกพี่พี่ทีมงานว่าช่วยดูแลพี่เป้ยดูแลพี่เป้ยหน่อย,อยเอาพี่เป้ยไปส่งที่รถอะไรแบบเนี้ยค่ะทีมพี่นหน่อยไปนันชิตาที่เราเปิดตัวมีดูโค้ดเมื่อวานนะคะก็เลยเอาคนไปส่งประมาณเนี้ยค่ะ

เขาจะคุยกับนักแสดงทุกอย่างพี่ก็ไม่รู้ฝั่งของบ้านพี่เป้ยที่เจอมาว่าเจออะไรบ้างแต่พี่เพูดในตัวอย่างของพี่เออะค่ะเวลาพี่เอทำงานเหมือนเราเล่นซีรีส์วตอนนี้พี่เอทำเรื่องรักษาศูนย์แบบนี้ค่ะเวลาพี่เอจะเล่นบทอะไรแบบนี้เราต้องให้ผู้กำกับอะค่ะไปนั่งคุยกับนักแสดงก่อนให้เคลียร์แนี้ค่ะว่าเขาเล่นได้แค่ไหนอะไรยังไงแนี้ค่ะถ้าเล่นไม่ได้เราก็ต้องอธิบายเหตุผลซึ่งการละกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายนักแสดงและทั้งฝ่ายผู้กำกับ แต่ถ้าเราคอม p พ o m ์ไม่ได้ให้ลงตัวกันไม่ได้เราก็ต้องมีวิธีที่จะเหมือนกับเขาเรียกแยกแยะในทางที่มันดีขึ้นเพื่อจะไม่ทุกใครทุกคนลำบากใจอันนี้ค่ะอันนี้พูดในฝั่งตัวเองไม่พูดในฝั่งคนอื่นเลยเพราะว่าไม่กล้าวิจารณ์คนอื่นแต่พูดในฝั่งตัวเองจริงๆอย่างนี้ค่ะนะคะับรนี้เกิดขึ้นกับพี่เอใช่ไหมทางการที่มีการเพิ่มบทไม่กับไม่ไม่เคยส่วนมากพี่เอหาเงินอยู่หลังบ้านไม่ค่อยไปหน้ากองเท่าไหร่เหมือนละครรักษาศูนย์พี่เอก็ขายของทั้งวัน ไม่ได้ไปที่กองแต่พี่เอก็บอกกับทางกองอะค่ะว่าทําอะไรก็แล้วแต่ให้ยึดความสบายใจของนักแสดงเป็นหลกักอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะพูดแบบนั้นแล้วก็ให้มันไปกันได้เพราะเราไม่ได้ทําละครเรื่องเดียวอะค่ะ<ม>เราต้องทําไปอีกยาวอะมันคืออาชีพในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เอก็เลยบอกทีมงานประมาณนี้ค่ะนะครับกาคุยกับนักแสดงคู่จัดคก,กับก็เป็นสิ่งสำคัญมากมากเหมือนกันค่ะมันก็ต้องตกลงกันทุกอาชีพอะค่ะไม่ใช่อาชีพนักแสดงเหมือนเราทำสัญญาอะไรคู่ค้าคู่ขายอย่างเนี้ยเหมือนเป็นแม่ค้าค่ะ ไปทําสัญญาเช่าที่กับห้างอะไรย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องชัดเจนเหมือนแบบไปดูที่ในห้างแล้วมันไม่เหมือนกับที่เราเออ่ดูในรูปอะไรเนี้ยเราก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพี่เอว่ามันต้องสําคัญคือข้อตกลงซึ่งกันและกันอย่างเนี้ยค่ะแต่พี่เอไม่ว่าใครไม่ว่าคนอื่นเลยนะคะพูดในมุมตัวเองหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนี้ยค่ะนะคะการของของวิเปิลค่ะคือแข่งกันเนยก็ตกใจอย่างเงี้ยค่ะอินดูวิเปิลว่าเกิดอะไรขึ้นอย่าเนี้ยเราก็ไม่อยากไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเราก็เอากระดาษทิชชู่มาซัับบบแแลล้ววกก็เครื่องงสาจะ ซับไม่สวยไม่เหมือนช่างไงเนี้ยค่ะเขาบอกพี่เป้ยขาเอากระดาษทิชชู่แล้วพี่เป้ยซับเองได้ไหมคะพี่เอกลัวว่าซับไม่เป็นเหมือนช่างไงเดีประมาณนี้ค่ะเอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูทุกคนอย่างเนี้ยค่ะน้องๆกันเนี่ยค่ะแต่ทุกอย่างก็แล้วก็ต้องไปเคลียร์กันหลังบ้านพี่เอว่าสุดท้ายจบที่คอมโพมัยค่ะดีที่สุดเอเดียค่ะประมาณชนิดีบอกว่าทำงานมา20ปีไม่เคยเจอแบบนี้พี่เอในฐานะที่รู้จักเป้ยบ่พี่เป้ยเขาเป็นคนยังไงคะน่ารักค่ะพี่เป้ยน่ารักมากเราก็ เราก็ค้าขายาด้วยกันด้วยเนี้ยค่ะหลายๆอย่างพี่รู้จักของพี่เป้ยในมุมของเป็นน้องเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ในมุมทางาน่าเนี่ยค่ะเราก็ไม่เคยเป็นผู้จัดอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่มุมน้องพี่เป้ยเป็นน้องที่น่ารักมากเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนชัดเจนทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะที่พี่เอสัมผัสองเนี้ยแลวพี่เอว่าทุกคนอะ่ะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นหรกค่ะทุกฝ่ายพี่เอมั่นใจอย่างเนี้ยค่ะ แต่สุดท้ายตอนจบทุกคนก็ต้องมานั่งคุยกันอันนี้พี่เอไม่กล้าวิจารณ์คนอื่นนะคะแค่นี้ก่อนได้ไหมคะพี่เ,อ,เอกลัวนะคะขอบคุณค่ะให้กำลังใจก็คือทุกๆอย่างอะคะ่ะมันจะมีจุดที่เราเจอกันพอดีอย่างเ<ม>งี้ยค่ะขอให้เจอจุดที่เจอกันพอดีนะคะขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยค่ะเหงื่อแตกเลยเนี่ยลูกค้าเหงื่อแตกเลยขอซ้ำเหงื่อหน่อยได้บอกคะเวลาคุยเรื่องคนอื่นแม่จะเหงื่อแตกเลยเรื่อง ตอนนี้คือสี่อพินาราเขากรบัญชีมาอ๋อค่ะคือคือขอขอยาำซ้ำหนึ่งทีนะลูกค่เดี๋ยวไปถามเรื่องคนอื่นเลือแตกเลยอะถามเรื่องว่ธีเหลือไม่แตกก็ไม่อื่นลัวโอเคได้หลายจังโอเคค่ะค่ะเรื่องราวของบัญชีมาตอนนี้ คนขายของต่างๆใช่พี่เอี๋ยวว่าในคนอื่นเลยพี่อ่านข่าวเมื่อคืนพี่ก็ยังกลัวเลยอ่ะพี่บอกว่าฉันจะต้องบล็อกทุกคนไม่โอนเงินหาฉันล้วฉันจะทํายังไงดีเนี่ยฉันกลัวไปหมดเหมือนกันเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเลยอยากให้ทุกคนอะค่ะหาข้อมูลที่ดีแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ป้องกันตัวเองให้ถูกต้องเนี่ยพี่เอก็กาลังหาวิธีตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะกลัวกันทุกฝ่ายเลยเนี่ยค่ะเออ คือจริงๆอ่ะมันมันจะทําแบบนั้นมันมันยากอะค่ะคนเรามันก็โอนเงินทั้งสแกนเนี่ยเนี้ยมันง่ายมันไวอะค่ะยิ่งงานแฟร์มันต้องการคนผลัดเปลี่ยนเร็วๆอย่างเดียค่ะบางทีเนี่ยพี่เอก็เลยอาจจะปรึกษาทีมงานว่าเราจะมีวิธีป้องกันยังไงพี่เอฝากผู้ใหญ่นะคะช่วยดูแลพวกเราด้วยนะคะเราแบบหาเช้ากินข้ามอะนะบางทีแบบว่าเอนดูเราบางทีถ้าเขาไม่ผิดอะไรแบบเนี้ยก็ช่วยให้เขาแบบว่าเร็วๆเหมือนกับเราเป็นโรคกลัวอยู่ด้วยเวลาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย ก็เลยทํายังไงป้องกันยังไงอยาเงี้ยทำยังไงให้มอง360องศาแล้วให้มันปลอดภัยที่สุดอยเงี้ยถ้ามองไป180องศาข้างหน้าป้องกันแต่คนมาซื้อแต่เราก็ต้องป้องกันให้ผู้ใหญ่ที่ดูแลด้านรับผิดชอบด้านนี้ค่ะทั้งตํารวจทุกคนมาเข้าใจพ่อค้าแม่ขายเห็น <he S 2> อ,อกเห็น <he S 2> <he S 1> ใจเงินลงทุนพรุ่งนี้หาเช้ากินข้ามซื้อกะปิน้ปาปลามาทําเครื่องปรุงอย่างเงี้ยค่ะเห็นใจพวกเราด้วยเพราะเราพี่เป็นหลายอาชีพเลยคะพี่เลยเข้าใจแม่ค้าพ่อขายแล้วเข้าใจ ทุกอย่างเลยอย่างเนี้ยค่ะน้องๆก็เหมือนกันนะคะนักข่าวระวังด้วยนะคะเดี๋ยวทําข่าวแลวคนเอินเงินมาให้นะคะบัญชีม้าก็โดนบล็อกเหมือนกันนะลูกขาไม่ใช่แค่แม่ขาแม่ขาร้านร้านของพี่เอหรืออะไร่เคยโดนบ้างไหมคะตอนนี้อ่ะตอนนี้ตอนนี้มีแต่พวกตอนแรกๆที่พะโลขายดีมากๆอะค่ะก็มีมิจฉาชีพทําเพจปลอมอะไรยเนี้ยค่ะแต่เขาก็ต้องตั้งบัญชีของเขาอันนี้เราก็ต้องเข้าใจทุกฝ่ายนะผู้ใหญ่ทางด้านข้าราชการที่เขาดูแลความปลอดภัย เขาต้องระวังแล้วเราก็ต้องระวังตัวเราเองอด้วยคือทุกอย่างต้องระวังซึ่งกันและกันเนดียวค่ะนะคะป้องกันดีกว่าแก้เดียวค่ะนะครับี่เ่าทางออกยังไม่ได้มันเหมือนแล้วเปิดเวลาไหมคะว่ามันอาจจะถูกบองตอนไหนก็ได้อะพี่ค่ะพี่พเอว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่น่าจะหาวิธีที่จะแก้ไขคลี่คลายให้มันดีที่สุดได้เพราะพี่เอว่าตอนนี้เดือดร้อนกันทุกฝ่ายค่ะเดือดคนที่โดนก็คือคนที่โดนบล็อกก็เดือดร้อนอ่าธนาคารก็โดนว่าก็เดือดร้อนตำรวจก็เดือดร้อนเพราะว่าเพราะฉะนั้นต้อง ล้อมวงแล้วก็ทํายังไงให้เจอกันตรงกลางให้มันคอมเพลมไหมแล้วก็จบทุกอย่างพ<ด>ี่เอว่าแล้วให้มันไวที่สุดแล้วสถานการณ์มันจะได้คลี่คลายแล้วธุรกิจจะได้เดินต่ออย่างนั้นอ่ะคนขายของก็ไม่อยากขายคนซื้อก็กลัวตํารวจก็ทํางานยากแบงก์ก็เหนื่อยอย่างเงี้ยคระเพราะฉะนั้นเจอกันตรงกลางแล้วมานั่งคุยกันแล้วเคลียร์จบอย่างเนี้ยค่ะเหมือนที่เล่าเมื่อกี้ว่ามีแต่แบบว่ามิจฉาชีพเพจรอมพี่เก็ไปแจ้งเอ่อทางหน่วยไซเบอร์เนี่ยค่ะว่า ช่วยแบบว่าเพจนี้ไม่ใช่นะคะไปเปิดไม่ใช่อย่างนี้เราก็แจกแจงไปทําจดหมายอย่างนี้แต่จำนวนเงินไม่เคยเสียหมายถคะพี่เอยัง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 ไม่อย่างเดียวค่ะคือหมายถึงว่าพี่เอพี่เขาไม่ได้รับรู้เรื่องหลังบ้านแต่พี่เอรู้หน้าบ้านว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่ก็จะแก้ไขแค่เหตุการณ์ที่พี่แก้ไขแต่ส่วนข้างหลังบัญชีหรือว่าเลขามือขวามือซ้ายเขาก็ไปเคลียร์กันเองอย่างเดียค่ะนะคระับสำหรับที่บ้านพี่เอพี่เอก็บอกทางทีมงานไปแล้วว่า การอะไรรับเงินโอนอะไรนี้ดูดีๆนะคะ<ม>เกิด อันนั้นมันอาจจะทําให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นอย่างนี้ทุกคนก็ระวังกันค่ะบบนะครับัจากนี้ก็จะรับเงินสดแล้วก็คือปกติกจะรับแบบนี้อยู่แล้วอย่างนี้คะ่ะเวลาเหมืนอนเราแฟร์ค่ะรับตังเงินสดด้วยสแกนด้วยแล้วก็โอนด้วยอย่างนี้<ม>พีก่ก็กลัวเหมือนกันปัญหานี้จะเกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะนะคะก็ป้องกันไม่ด้หร่กป้องกันนะคะอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยช่วยดูแลพวกเราด้วยนะคะแม่ค้าหาเช้ากินข้ามอย่างนี้ค่ะนะคะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้เลยค่ะ